สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเรื่องที่ 1 ของดานระดมพลกู้วิกฤตแนวรับวานเดอร์ซอนแบะท่าอาสาอุดรอยรั่วแอนฟิลด์ว้ายมันก็น่าสนใจอยู่เด้อพี่น้อง เรื่องที่ 2 2 มาตรฐานกูรูชี้สล็อตโดนแฉะคว้าแชมป์เพราะมรดกคล็อปแต่ทำไมอาร์เตต้าถึงรอดตัว เรื่องที่ 3 ลิเวอร์พูลเปิดศึกมาดริดแย่งคริส สมิธวันคิด52 ล้านปอนด์กูรูชี้อาจเป็นการเสริมทัพที่ผิดจุด เรื่องที่ 4 สล็อตเปิดใจขอโทษเทรนายโอนี่อดลงโชว์ของเกมเฉือนบาร์นสลีย์รับเป็นความผิดพลาดตัวเองที่เน้นผลการแข่งขัน เรื่องที่ 5 เปิดโผ3สตาร์ดังราชาชุดขาวที่ชาบีอลอนโซอาจหนีบมาร่วมทัพลิเวอร์พูลหากโยกเสียบเก้าอี้อาร์เนอร์สล็อตนะฮะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเช้าประจำวันที่ 15 มกราคมนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยจ้ว เราเริ่มต้นกันที่ซาลาฝันสลายซ้ำรอบเดิมนะครับมาเน่ซัดชัยพาเซเนกัลเฉือนอียิปต์ไป 1-0 ร่วงตัดเชือก แอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ว้ายแนวนี้ก็สิได้กลับมาแล้วตัวพี่น้องเอ้ยซาลาฟาวมาเด้อลูกพี่ โมเมซาลานะครับต้องพบกับความผิดหวังซ้ำซากด้วยในมือของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างซาดิโอมาเน่อีกครั้งนะครับเมื่อทีมชาติอียิปต์พ่ายแพ้ต่อเซเนกัลไปด้วยสกอร์ 1-0 พลาดตั๋วเข้าชิงชนะเลิศในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นไปอย่างน่าเจ็บใจนะฮะ เส้นทางลุ้นแชมป์กาลทวีปปีนี้ของซาลาต้องยุติลงเพียงแค่รอบรองชนะเลิศโดยรูปเกมในนี้อาจไม่ใช่เกมรุกที่ตื่นตาตื่นใจอย่างที่แฟนบอลคาดหวังนะครับเมื่อทัพมัมมี่มาในแผนตั้งรับและแทบจะหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้เลยจนกระทั่งเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้ายผิดกับเซเนกัลที่สร้างโอกาสได้ถึง 12 ครั้งและเข้ากรอบ 4 ครั้ง จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 78 เมื่อโชคเข้าข้างเซเนกัลบอลฉลับมาเข้าทางซาดิโอมาเน่ได้ง้างเท้ายิงเต็มข้อบอลพุ่งแสกหน้าเข้าไป ตุงตะข่ายเป็นประตูชัยโทนที่ตัดสินเกมนี้ แม้อียิปต์นะครับจะใช้ชุดผู้เล่นเดิมจากชุดที่เอาชนะไอวอรี่โคสต์ไม่ได้ในรอบก่อนแต่เกมนี้ซาลาห์กลับถูกจับตายโดยมาลิก ดิยอปแนวรับจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดจนแทบหายไปจากเกม สถิติบ่งบอกทุกอย่างว่าดาวยิงหมายเลข 11 ของลิเวอร์พูลได้สัมผัสบอลเพียงแค่ 30 ครั้งตลอดทั้งเกม และที่น่าตกใจคือไม่มีการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเซเนกัลเลยแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งสะท้อนเห็นถึงแท็กติกที่เน้นรับมากจนเกินไปของอียิปต์ ชัยชนะนั้นนี้ยังเป็นการตอกย้ำและย้ำแค้นของเซเนกัลที่กลายเป็นของแสลงสำหรับอียิปต์ในระยะหลังทั้งการเอาชนะในนัดชิงชนะเลิศปี 2021 และการเขี่ยอียิปต์ตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2022 นะฮะโอ้โห ส่วนประเด็นสำคัญนะครับซาลาห์จะกลับมาทันช่วยลิเวอร์พูลบู๊เบิร์นลีย์หรือไม่ แม้จะตกรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ภารกิจในนามทีมชาติของอียิปต์ยังไม่จบนะครับพวกเขายังมีโปรแกรมนัดชิงอันดับที่ 3 รออยู่โดยจะพบกับผู้แพ้ระหว่างไนจีเรียหรือโมร็อกโกในวันเสาร์นี้ โดยโปรแกรมดังกล่าวดันไปตรงกับวันที่ลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านรับการเยือนของเบิร์นลีย์ในศึกพรีเมียร์ลีกพอดิบพอดีนะฮะ The Comeback Begins แบลลี่พาเขาฉลุยนะครับลั่นพร้อมสู้เพื่อหงแดงส่วนด้านลิเวอร์พูลโนแผนช็อปเพิ่มตลาดหน้าหนาว ที่ลิเวอร์พูลนะครับคอนเนอร์แบลลี่แบ็คขวาดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลส่งสัญญาณบวกจากเตียงคนไข้ยืนยันการผ่าตัดหัวเข่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะฮะ หลังได้รับบาดเจ็บในศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์กับอาร์เซนอลพร้อมประกาศเริ่มภารกิจ Road to Recovery เพื่อกลับมาเล่นล่าชัยในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งนะฮะ ผมจะกลับมาสัญญาณจากยอดนักสู้แม้จะต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณเอ็นและกระดูกเข่าซ้ายจนต้องปิดเทอมยาว ในฤดูกาลนี้แต่ดาวเตะไอร์แลนด์เหนือยังคงมีขวัญและกำลังใจที่ดีเยี่ยมโดยเขาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่า เจ็บปวดแต่ไม่ท้อการผ่าตัดผ่านพ้นไปแล้ว และเส้นทางการกลับมาเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ผมแทบรอไม่ไหวที่จะสวมเสื้อลิเวอร์พูลและทีมชาติอีกครั้งขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขณะที่อิบรามาโกนาเต้นและแอนดี้โรเบอร์สัน นำทัพเพื่อนร่วมทีมแห่ให้กำลังใจย้ำชัดนายจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมโดยมีข่าวดีเล็กน้อยคือเอ็นไขว้หน้า ACL ไม่ฉีกขาดทำให้กระบวนการการฟื้นตัวอาจทำได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอนาลิซิสตลาดมกราคมหงแดงอาจเลือกนิ่งท่ามกลางวิกฤตแนวรับที่เสียทั้งแบดลี่และโจนี่เลโอนี่ไปจนจบซีซั่นแต่แฟนบอลอาจต้องรอกันต่อไปเมื่อมีรายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อกองหลังเพิ่มเติมในตลาดรอบนี้ เหตุผลสำคัญเดวิดออสตินเผยว่าสโมสรเชื่อมั่นในขุมกำลังที่มีและมองว่าการซื้อตัวชั่วคราวเพื่อแก้ขัดไม่ใช่นโยบายของทีม ดิวมาเกฮีเจมเพียรยืนยันว่าการย้ายทีมในเดือนมกราคมเป็นไปได้ยากเนื่องจากสโมสรเล็งกระชับตัวแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้แทนเพื่อความคุ้มค่าสูงสุดในระยะยาวนะฮะ ว้ายไปเลือกอันสอยฟรีมันสิท่านเขาบ่ล่ะมันสิได้แดกเขาบ่ล่ะมันสิท่านแดกบ่ล่ะพี่น้องเอ่ย มันถืออันล่อลวงโดยเงินค่าเหนื่อยโคนงค่าเหนื่อยค่าเส้นฟรีมันก็ไปเท่านั้นแหล้วมันผมก็ไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ่ยหรือว่าจังไดครับ ลิเวอร์พูล in crisis หงแดงระดมพลกู้วิกฤตแนวรับนะครับล่าสุดวันเดอร์ชอนแบะท่าอาสาอุดรอยรั่วแอนฟิลด์ ห่วยเอาอยู่บ่ล่ะครับพี่น้องเอ่ยของฟรีซื่อๆบ่ฟรีกูเอาแล้วเว้ยถ้าแพงก็บ่เอาแน่นอนพี่น้อง ที่ลิเวอร์พูลนะครับสถานการณ์หลังพิงฝาของหงแดงเมื่ออาร์เนอ สล็อตเจอข่าวร้ายสั่นสะเทือนลุ้นแชมป์ไม่มีการยืนยันว่าคอนเนอร์บาร์ลี่แบ็คขวาความหวังใหม่ต้องรูดม่านปิดเทอมพักยาวจนจบฤดูกาล ส่งผลให้ลิเวอร์พูลต้องดีดตัวเข้าสู่ตลาดการซื้อขายทันที โดยเป้าหมายเบอร์หนึ่งคือวันเดอร์ซอนฟูลแบ็กจากซัมบ้าบราซิลของทีมโมนาโก ความจริงที่เจ็บปวดบาร์ลี่พักยาว ดาวเตะในวัย 22 ปีนะครับต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าด่วนหลังได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมบิ๊กแมตช์กับอาร์เซนอลทิ้งช่องว่างมหาศาลในแนวรับในช่วงเวลาที่ทีมกำลังชี้เป็นชี้ตายทุกนัด จากความประมาทสู่ทางตัน การตัดสินใจปล่อยตัวเทนส์อเล็กซานโนไปยังเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเพียง 10 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์กำลังย้อนกลับมาหลอกหลอนในถิ่นแอนฟิลด์ มันบ่ได้ประมาทดอกมันอยากย้ายโอ้ยบักหามึงเอ่ย ส่วนพิมพ์วงที่คว้ามาด้วยราคาค่าตัว 29 ร้อยปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นคนเดียวที่เล่นอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็มีโอกาสที่ไม่พ้นโรคเลี่ยงรุมเร้าส่วนอาร์เนอ สล็อตต้องแก้ผ้าเอาหน้ารอดนะครับด้วยการส่งโซบอสไลหรือโจโกเมสไปยืนขัดตาทัพจนเสียสมดุลเทียบวานเดอร์ซอนแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์แม้สโมสรจะปิดข่าวเรื่องเสริมทัพนะครับแต่รายงาน exclusive จากทีมทอล์กระบุว่าลิเวอร์พูลเริ่มเดินเครื่องเบื้องหลังแล้ว เพเยอร์ไซด์วันเดอร์ชอนในวัย 24 ปีแบ็กทีมชาติบราซิลแบะท่าพร้อมย้ายมาโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกเดอะไพรซ์แท็กโมนาโกพร้อมปล่อยตัวหากได้ค่าตัวในระดับ 20 ล้านปอนด์โดยโมนาโกจะได้กำไร 2 เท่าจากที่ซื้อมา อัลเทอร์เนทีฟหงแดงยังมีชื่อของกิวาโดเรตและดานิเอลบันจากีอยู่ในลิสต์สำรองอีกด้วยนะฮะ 20 ล้านปอนด์เพื่อรักษาสถานะลุ้นแชมป์นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เรชฮิลนะครับต้องรีบตัดสินใจก่อนที่วิกฤตแบ็คขวาจะกลายเป็นจุดล่มสลายของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะฮะ ก็มาจากสื่อแอนวิวัตนะครับอันมันก็ถืออยู่แล้วครับ20 ล้านปอนด์ว่าซั่นอันติดทีมชาติบราซิลเลยเด้อพี่น้องเอ้ยในวัย 24 ปีนะฮะ เอาอยู่บ่ล่ะครับพอแม่นพี่น้องเลยว่าจังได เปิดโผ3สตาร์ดังราชันชุดขาวที่ชาบีอลอนโซอาจหนีบมาร่วมทัพลิเวอร์พูลหากโยกเสียบเก้าอี้อาร์เนอร์สล็อต กุญชายคัมแบ็กแอนฟิลด์ส่อง3สตาร์ดังราชันที่อลอนโซเตรียมหนีบมาร่วมทัพหากเสียบแทนสล็อต ที่ลิเวอร์พูลนะครับกระแสชาบีอลอนโซ return ถิ่นเก่ากำลังลุกเป็นไฟหลังจากกุนซือเลือดสเปนิชเพิ่งแยกทางกับเรอัลมาดริดเส้นยาพิษพ่ายเอลกาซิโกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประจวบเหมาะกับสถานการณ์ของอาร์เนอร์สล็อตที่ยังไม่คงเส้นคงวาทำให้ชื่อของกุนชายกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาสร้างยุคใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ในปี 2016 นี้ และนี่คือ3แข้งระดับโลกจากเบอร์เนเบลที่คาดว่าจะเป็นอาวุธคู่กายของอลอนโซในการปฏิวัติหงส์แดง 1. โรดริโกทายาทเบอร์หนึ่งของโมซาลาห์ เมื่ออนาคตของโมซาลาห์หลังปี 2006 ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม ดาวเตะบราซิเลียนในวัย 25 ปีจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงตัวที่สุด ทำไมต้องคนนี้ โรดริโกมีข่าวพร้อมลามาดริดและเพิ่งเปลี่ยนเอเย่นต์ใหม่เพื่อเตรียมย้ายทีม จุดเด่น ประสบการณ์แชมป์ยุโรปโชกโชน และความสารพัดประโยชน์ในแนวรุกที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างยิ่ง 2. เอดูอาโด คามาวิงกา เครื่องยนต์ใหม่ในแดนกลาง ด้วยค่าตัวที่คาดการณ์ราว 52 ล้านปอนด์ นี่คือดีลขโมยหัวแห่งยุคหากลิเวอร์พูลคว้าตัวมาได้จริง ทางแก้ที่ตรงจุด ในขณะที่เอนโดประสบปัญหาการบาดเจ็บ และฟอร์มของเคอร์ติสโจนยังไม่นิ่ง คามาวิงกาคือมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติที่จะเข้ามาปลดล็อกศักยภาพแดนกลางของหงส์แดงให้สมบูรณ์แบบ 3. ดาบิด อาลาบา ของฟรีระดับ masterpiece แม้จะอายุ 33 ปีนะครับ แต่การได้ลายเซ็นของอาลาบามาแบบไม่มีค่าตัว หรือฟรีเอเจนต์ในเดือนมิถุนายนนี้คือดีลที่มองข้ามไม่ได้ Impact ต่อทีมลิเวอร์พูลต้องการความนิ่งในเกมรับ อาลาบาไม่ได้มาแค่เพื่อเล่นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กซ้าย แต่เขาเข้ามาเพื่อมอบจิตวิญญาณผู้ชนะให้กับแผงหลังที่กำลังเปราะบางนะฮะ ยุคสมัยใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นหรือไม่ หากการมาถึงของอลอนโซมาพร้อมกับ 3 สตาร์ดังกลุ่มนี้ แอนฟิลด์จะกลายเป็นสมรภูมิที่น่าเกรงขามที่สุดในยุโรปอีกครั้งนะฮะ เฮ้ย เศร้าเลยเศร้าฝันเลยพี่น้องบ่ได้มาง่ายๆดอกครับ บักสล็อตบ่ถือปลดดอกเสือผมนี่ เพราะผลงานตอนนี้ยังโอ้โหยังไม่แพ้ใคร 11 นัดรวดนะครับ ผลงานยังไม่ได้ขี้เหลวขี้เหร่นะฮะเป็นแต่ว่าฟอร์มการเล่นนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ ยังไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมของเราที่เรารู้จักนะครับ แต่ว่าผลงานยังดีอยู่พุนละครับ ฤดูกาลหน้าพุนละครับ ถ้าอันผลงานยังกี่หายอยู่บ่ได้ถ้วยบ่ได้ยังก็สิไปครับเรียบร้อย แต่ตอนนั้นแหละซาบีอลอนโซก็คือสิบ่ยั่งแหละครับก็สิได้งานใหม่แหละครับผมว่า 2 มาตรฐานกูรูชี้สล็อตโดนแฉะคว้าแชมป์เพราะมรดกเจอร์เก้นคล็อปแต่ทำไมอาร์เตต้าถึงรอดตัว Double Standard เมื่อสล็อตถูกเนิร์ฟว่ากินบุญเก่า แล้วทำไมอาร์เตต้าถึงรอดตัว พรีเมียร์ลีกกำลังเดือดนะครับ แต่สิ่งที่ร้อนแรงกว่าตารางคะแนนคือวาทกรรม การวัดรอยเท้ากุนซือ เมื่ออาร์เนอ สล็อตถูกตราหน้าว่าคว้าแชมป์เพราะมรดกเจอร์เก้นคล็อปขณะที่มิเกลอาร์เตต้ากลับได้รับคำชมว่าสร้างทีมตัวเองขึ้นมากับมือทั้งที่ความจริงสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง สล็อตปะทะอาร์เตต้าใครกันแน่ที่เสวยสุขบนรากฐานคนอื่น เสียงวิจารณ์อย่างหนาหูที่โจมตีอาร์เนอ สล็อตในยามที่ลิเวอร์พูลสะดุดคือ เขาแค่มาเก็บส้มหล่นจากเจอร์เก้นคล็อปแต่เดี๋ยวก่อนหากจะใช้ตรรกะนี้ตัดสินสล็อตเราลองย้อนกลับไปดูมิเกลอาร์เตต้าหรือยัง อาร์เตต้าคว้าแชมป์เอฟเอคัพ ถ้วยเดียวในรอบ 6 ปี หลังได้รับไม้ต่อจากอูไนเอเมรี่เพียงไม่กี่เดือน นี่ไม่ใช่มรดกจากคนเก่าหรอกหรือ สล็อตเข้ามารับช่วงต่อแล้วพาทีมเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกเหนืออาร์เซนอลทันทีในฤดูกาลแรกทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่น หากความสำเร็จในขวบปีแรกของสล็อตถูกเรียกว่าโชคช่วยความสำเร็จเพียงหนึ่งเดียวของอาร์เตต้าก็ควรถูกตั้งคำถามเช่นกัน สถานะปัจจุบัน 6 แต้มที่สั่นคลอน อาร์เซนอลนำจ่าฝูงด้วยช่องว่าง 6 คะแนนความมั่นใจที่เอมิเรตส์พุ่งทะลุประหลอดว่าปีนี้แหละคือปีของปืนใหญ่ แต่ในโลกของฟุตบอล 6 แต้มในเดือนมกราคมคือความห่างที่พร้อมละลายหายไปในพริบตา อย่าลืมนะครับว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาและเครื่องจักรสีฟ้ามักจะเข้าเกียร์ 5 ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เสมอแม้ปีนี้แมนซิตี้จะดูแผ่วแต่ประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่าอย่าเพิ่งรีบฉลองจนกว่านกหวีดเสียงสุดท้ายจะดังขึ้น เดิมพันสุดท้ายแชมป์หรือทางตันของอาร์เตต้า 20 ปีที่แฟนบอลเดอะกันเนอร์โหยหาแชมป์ลีกหากปีนี้อาร์เตต้าที่ได้ทั้งเวลาและงบประมาณมหาศาลยังพาทีมตกม้าตายในช่วงโค้งสุดท้ายอีกครั้งคำถามสำคัญที่จะตามมาคือมิเกลอาร์เตต้าคือผู้ที่จะพาทีมอาร์เซนอลไปถึงฝั่งฝันได้จริงจริงหรือเป็นได้แค่พระรองตลอดกาล ด่วนลิเวอร์พูลเปิดศึกมาดริดแย่งคริส สมิธนะครับวันนี้คิด 52 ล้านปอนด์กูรูชี้อาจเป็นการเสริมทัพที่ผิดจุด แม้ตลาดการสแกนตั้งแต่เดือนมกราคมของลิเวอร์พูลจะยังคงดูเงียบเหงาแต่ล่าสุดเริ่มมีกระแสข่าวลือหนาหูนะครับว่าหงแดงกำลังเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับเรอัลมาดริดพยายามชิงตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวดัตช์ท่ามกลางคำถามที่ว่านี่คือจิ๊กซอว์ที่อาร์เนอ สล็อตต้องการจริงๆหรือไม่ ในขณะที่ดีลของกองหลังอย่างมาเกฮีดูเหมือนจะยืดเยื้อไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ และแนวรุกของทีมก็แน่นขนาดจากการเสริมทัพรอบก่อนทำให้สปอตไลท์ฉายไปที่แดนกลางซึ่ง ไม่ได้มีการเติมบิ๊กเนมเลยนับตั้งแต่การมาของแม็กอลิสเตอร์ ซบอสไลและกราเฟนแบกในปี 2023 การหาอะไรในแดนกลางไม่ใช่ไอเดียที่แย่แต่ชื่อที่ตกเป็นข่าวล่าสุดกลับทำให้แฟนบอลต้องคิ้วขมวด เป้าหมายใหม่คริส สมิธนะครับย้อนกลับไปช่วงเดือนพฤศจิกายนลิเวอร์พูลมีข่าวผูกพันกับคริส สมิธวรรณกิจในวัย 19 ปีจากอาแซดอัตมาเด็กหนุ่มคนนี้สร้างปรากฏการณ์ในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์โดยสไตล์การเล่นแบบเพลย์เมคเกอร์เบอร์ 8 ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคและวิสัยทัศน์เกมรุกจนได้รับคำชมว่ามีส่วนคล้ายคลึงกับเปรดี้ยอดกองกลางของบาร์เซโลนา สื่อชื่อดังอย่างเดลี่สตาร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมเปิดสงครามประมูลแข่งกับเรอัลมาดริดเพื่อคว้าตัวสมิธแต่ด้วยค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้สูงถึง 52 ล้านปอนด์ราว 2,200 ล้านบาทผู้ชนะในเรื่องนี้อาจจะต้องจ่ายแพงกว่าที่คาด ทำไมถึงเป็นการเสริมทัพที่เกาไม่ถูกที่คัน ไม่มีใครปฏิเสธพรสวรรค์ของสมิธแต่เมื่อวิเคราะห์ขุมกำลังของอาร์เนอ สล็อตจะพบว่าโควต้าผู้เล่นสไตล์นี้มีอยู่ล้นทีมอยู่แล้วเคอร์ติส โจนกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กองกลางสายเทคนิคครองบอลเหนียวแน่นโดมินิก ซบอสไลมิดฟิลด์ไดนาโมสารพัดประโยชน์ฟอเรนเวียตจอมทัพเบอร์ 10ที่เป็นหัวใจเกมรุก เรนายนี่ดาวรุ่งที่สโมสรต้องการดันขึ้นมาแจ้งเกิดในบทบาทเดียวกัน สิ่งที่หงแดงขาดจริงๆคืออะไรปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่ตำแหน่งหมายเลข 6 แม้ไรอันกราเฟนแบร์กจะทำหน้าที่ในบทบาท Deep Lying Playmaker แต่ด้วยการที่วัตรุเอนโดสแวลย้ายทีมในอนาคตอันใกล้ลิเวอร์พูลจึงต้องการกองกลางตัวรับธรรมชาติที่เล่นเกมรับดุดันมาช่วยแบ่งเบาภาระหรือท้าชิงตำแหน่งนี้มากกว่า การมองหานักเตะสไตล์โจชัวคิมิตหรือไมไซกายเซโดจะดูเป็นการใช้เงินที่ฉลาดกว่าการทุ่มงบกว่า 50 ล้านปอนด์ไปกับคริส สมิธซึ่งเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ขาดแคลนแต่อย่างใดนะฮะ ที่สำคัญนะครับเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับมันสิบ่ซื่อสมบัติคันมันมักฮอลแลนด์ในบักสล็อต สล็อตเปิดใจขอโทษเทรนายโอนี่อดลงโชว์ของเกมเฉือนบาร์นสลีย์รับเป็นความผิดของตัวเองที่เน้นผลการแข่งขันนะฮะ โอ้ย สิมาขอโทษอีหยังน้องมันก็บ่ค่อยได้ลงล่ะแค่นี้ก็บ่ให้ลงเตะในบ้านอีกเจอบาร์นสลีย์อีกโอ้ยบักสล็อตเอ้ยเฮ็ดบาปเขาถ้าเป็นยุคเจอเกนคล็อปปานนี้กลัวมันได้แลนลงล่ะพี่น้องเอ้ยเอ็ดไปทั่วเทียบ ศึกเอฟเอคัพนัดที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านรับมือบาร์นสลีย์ควรที่จะเป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับเหล่าดาวรุ่งและแข้งตัวสำรองนะฮะแต่สถานการณ์ในสนามกลับบีบให้อาร์เนอ สล็อตไม่สามารถมอบโอกาสให้กับบิ๊กทาเลนต์รายหนึ่งที่เขายอมรับว่าสมควรได้รับโอกาสอย่างยิ่ง เมื่อเกมค่ำคืนวันจันทร์กลายเป็นแมตช์ที่อึดอัดกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้บาร์นสลีย์สู้ได้อย่างสูสีจนถึงช่วงท้ายเกมทำให้กุนซือชาวดัตช์จำเป็นจะต้องเรียกใช้บริการแข้งชุดใหญ่เพื่อปิดเกมแทนที่จะเป็นการส่งดาวรุ่งลงไปหาประสบการณ์ตามธรรมเนียมของฟุตบอลถ้วยและนั่นทำให้เขารู้สึกเสียใจที่ต้องปล่อยให้หนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงต้องนั่งเป็นตัวสำรองจนจบเกม สล็อตรับเสียใจที่ไม่ได้ส่งเทรนายนี่ลงสนาม แม้สล็อตจะจัด 11 ตัวจริงชุดผสมผสานลงสนามนะครับแต่แผนเดิมก็คือการใช้โควต้าเปลี่ยนตัวเพื่อส่งดาวรุ่งลงเล่นกับคู่แข่งที่เกรดต่ำกว่าแต่เมื่อเกมผ่านไป 60 นาทีสถานการณ์ของหงแดงก็ยังไม่ปลอดภัยทำให้แผนการส่งเทรนายนี่กองกลางดาวรุ่งที่แทบไม่ได้มีส่วนร่วมในฤดูกาลนี้ต้องถูกพับเก็บไปก่อน สล็อตได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเปิดใจผ่าน LFC TV ว่าผมรู้สึกเสียใจแทนเทรจริงๆบางทีมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองแต่ณสถานการณ์ที่สกอร์ 2-1 ผมคิดว่าผมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเพื่อการันตีชัยชนะมากกว่าที่จะมอบโอกาสให้ดาวรุ่งที่ซ้อมหนักมาตลอดทุกวันและเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ลงสนาม ผมตัดสินใจส่งไรอันกราเฟนแบกลงไปก่อน ทั้งหมดมันเป็นเพราะเราโดนไล่มาเป็น 2-1 ซึ่งปกติแล้วเกมแบบนี้เราควรที่จะนำห่าง 3 ลูก หรือมากกว่านั้นไปแล้ว โอกาสที่เริ่มจำกัดของเจ้าหนูในวัย 18 ปีลิเวอร์พูลตัดสินใจเก็บไนโอนี่ไว้กับทีมชุดใหญ่โดยมองว่าเป็นกำลังสำคัญในระยะยาว แต่เขากลับต้องการเวลาในการพัฒนาฝีเท้าในสนามจริง ซึ่งซีซั่นนี้เขาเพิ่งได้สัมผัสเกมในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น โอกาสของไนโอนี่ส่วนใหญ่จะผูกติดอยู่กับฟุตบอลถ้วย แต่เมื่อเอฟเอคัพรอบลึกขึ้น คู่แข่งย่อมแข็งแกร่งขึ้น โอกาสลงสนามก็จะยิ่งยากขึ้นตามลำดับนะฮะ แม้คำขอโทษและการยกย่องว่าเป็น big talent จากปากของผู้จัดการทีม จะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขายังไม่ได้ถูกลืม แต่ในทางปฏิบัตินายโอนี่จำเป็นจะต้องได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองในสนามจริงๆ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลยังคงสดใสระยะยาวนะฮะ โอ้ หามเอ้ยเฮ็ดไปทั่วทีบแล้วบัดนี้ กูถามมึงเนี่ยเจอบานสลีด้วยเว้ยไม่ได้เก่งหยังเลย มึงยังเฮ็ดได้ซ้ำนี่ ถ้าเป็นยุคเจอกันคอมเนี่ยเต็มทีมแหละครับ ดาวลุงครับ มึงบ่ส่งลงเล่นแล้วมึงคือสิฮู้ว่าสิได้ใส่เขาจังไดบักสล็อตเด็กน้อยนั่นใส่เนี่ยติล่ะโอ้ยหามึงเอ่ยเบิดล่ะ แนวนี้มึงอันพวกอันนั้นเขาสิอยากย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลบ่พวกเด็กหน่อยบัดนี้เขาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาย้อนเขาได้เล่นเนี่ยยุคจึงคอปมายุคมึงมึงบ่ส่งมันก็สิอยากย้ายมาล่ะคะซั่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องหรือว่าจังใด นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ